ประชาชนผู้ฝากเงินนะคะชวนติดตามกันจากผู้อำนวยการ ดี พี เอ เลยค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยภารกิจของสถาบันคุ้มครองเงินฝากในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านของปัจจัยต่างๆอย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านเลยนะครับตั้งแต่เหตุการณ์โควิดนะครับแล้วก็มีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในอเมริกาเองเนี่ยธนาคารก็มีความแข็งแรงลดน้อยลงนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าการสื่อสารให้กับประชาชนผู้ฝากเงินเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญทางด้านสถาบันคุ้มครองเงินฝากมีการเตรียมงานหลายๆด้านและงานหลายๆด้านที่เราเตรียมนั้นนี้เอาไว้ก็ให้มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ปกติในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยเราก็สามารถทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่นะครับปัจจุบันเราคุ้มครองผู้ฝากเงินต่อหนึ่งรายต่อหนึ่งสถาบันการเงินอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีเงินกองทุนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากพอที่จะดูแลผู้ฝากเงินซึ่งเราดูแลผู้ฝากเงินปัจจุบันทั้งหมดอยู่ร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการติดตามฐานะทางการเงินของสถาบันการเงินอยู่อย่างต่อเนื่องร่วมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยปัจจัยที่มีผลกับผู้ฝากเงินเนี่ยแน่ๆก็คือว่าบางท่านเองเนี่ยก็นำเงินมาฝากเอาไว้สำหรับเป็นที่พักเงินนะครับเวลาที่มีสินทรัพย์อะไรที่น่าสนใจก็อาจจะมีการเอาเงินที่ฝากเอาไว้เนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะครับหรือว่าบางส่วนเองก็นำฝากเงินเอาไว้สำหรับในการออมนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นไม่พอกับการที่จะใช้จ่ายก็มีการถอนเงินที่ฝากเงินเอาไว้เนี่ยไปใช้ในการจับจ่ายในปีนี้นะครับจนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอัตราการเจริญเติบโตของการฝากเงินมีอัตราที่ลดน้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ฝากเงินก็มีทั้งเงินเฟ้อค่าครองชีพนะครับแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆที่อาจจะดูน่าสนใจแล้วก็ไปลงทุนเพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นหรือว่าการลดลงของการฝากเงินเป็นเรื่องปกติครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินฝากที่เราครองอยู่ สิบหก ล้านล้านบาทนะครับซึ่งลดน้อยลงจากปีก่อนประมาณ สองแสน ล้านในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาราคาทองคำก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็มีบางท่านก็นำเงินได้ไปลงทุนเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับส่วนของผู้ฝากเงินที่มีเงินฝากจำนวนน้อยกว่า ห้าหมื่น บาทในบัญชีเราเห็นปริมาณของผู้ฝากเงินเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าผู้ฝากเงินมีจำนวนเพิ่มขึ้นการฝากเงินเอาไว้ในอัตราที่สูงและมีการถอนเงินไปใช้บ้างก็มีการปรับลดในส่วนของวงเงินที่ฝากเอาไว้อัตราการโตของการฝากเงินโดยรวมทั้งระบบนะครับมีขนาดลดน้อยลงนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูสิ้นปีกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจดีขึ้นคนมีรายได้เยอะขึ้นการฝากเงินก็จะโตขึ้นในอนาคตครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็ยังดูแลผู้ฝากเงิน ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากต่อเนื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ระมัดระวังกันก็คือเรื่องของภัยทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยที่มาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมิจฉาชีพอยู่รอบตัวเรานะครับแล้วก็การดำเนินการเรื่องเหล่านั้นเนี่ยทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากมีหน้าที่ในการติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฐานะของธนาคารพาณิชย์จากที่ทางแบงก์ชาติเองก็เป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแล สถาบันคุ้มครองเงินฝากก็ติดตามการทำงานของเขาด้วยเช่นกัน Virtual Bank หรือว่าธนาคารพาณิชย์ที่ไม่มีสาขา สถาบันคุ้มครองเงินฝากก็เป็นส่วนหนึ่งในการกำกับดูแล ประเทศไทยของเราเองเนี่ยระบบสถาบันการเงินมีความแข็งแรง มั่นคง แล้วก็ผู้ฝากเงินก็ไม่ต้องกังวล แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสามารถที่จะดูแลตัวเองในเรื่องของภัยทางการเงินต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตด้วยเช่นกัน
บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สาม ปี สี่ เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี และอายุ สี่ ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ที่ระดับ A ลบแนวโน้ม stable โดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอคำเตือน การลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้ เงื่อนไข ผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
สำหรับเรา การจะหาน้ำดื่มสะอาดสักแก้วอาจไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำหรับเด็กอีกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านคนทั่วโลก นี่อาจไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขากำลังเผชิญความเสี่ยงจากภัยที่มากับน้ำ ไม่ควรมีเด็กคนไหนต้องเสียชีวิตจากการดื่มน้ำที่ปนเปื้อน ในวิกฤตการขาดแคลนน้ำสะอาดนี้ ทุกวินาทีมีค่า เด็กๆกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และคุณสามารถบรรเทาวิกฤตนี้ได้ ด้วยหนึ่งทางออกง่ายๆ เม็ดทำน้ำสะอาดนี้ใช้ง่าย เพียงหนึ่งเม็ดสามารถเปลี่ยนน้ำสกปรกให้เป็นน้ำสะอาดได้ถึง ห้า ลิตรภายในไม่กี่นาที ที่จะช่วยหยุดความสูญเสียและปกป้องเด็กๆได้อีกมากมาย โปรดบริจาคตอนนี้เพื่อช่วยยูนิเซฟจัดส่งหนึ่งทางออกง่ายๆ ให้เด็กอีกหลายพันคนได้มีชีวิตที่ปลอดภัย เพียงวันละ สิบ บาท คุณสามารถช่วยยูนิเซฟจัดส่งเม็ดทำน้ำสะอาดให้แก่ สี่ ครัวเรือนในแต่ละเดือน ขอบคุณน้ำใจจากผู้บริจาคเช่นคุณ ได้ช่วยยูนิเซฟส่งน้ำสะอาดไปช่วยผู้ที่เดือดร้อนแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน โปรดบริจาครายเดือนกับยูนิเซฟเพื่อช่วยชีวิตเด็กๆอย่างต่อเนื่อง เพียงโทร ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง หก เก้า สี่ สี่ บริจาคได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มอบน้ำสะอาดเพื่อช่วยชีวิตเด็กๆ ขอบคุณครับ
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็น Double Mint ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ดวงตามีอาการพร่ามัว มองไม่ชัดภาพซ้อน ตาแห้ง ภาวะเหล่านี้เกิดจากการใช้สายตาเป็นเวลานานค่ะ บำรุงได้ก่อนมีปัญหาด้วย Yes Care ผลิตภัณฑ์เพื่อการใส่ใจและดูแลสุขภาพดวงตาค่ะ ด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ให้สารสำคัญ ลูทีนและซีแซนทีน ผสมสารสกัดจากบิวเบอรี่ เบต้าแคโรทีน รวมทั้งผสานวิตามิน A และวิตามิน B ค่ะ และยังมี zinc ซึ่งมีสาร active ที่มีส่วนช่วยซ่อมแซม และเพิ่มความแข็งแรงของผนังเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆดวงตาด้วยค่ะ ทานง่ายมาก ๆ แค่วันละ หนึ่ง เม็ด ปกติ หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ เม็ด มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท พิเศษร้อยท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อวันนี้ สอง กระปุก รับเพิ่มฟรีอีก หนึ่ง กระปุกเลยทันที จากมูลค่า สี่พันแปดร้อย บาท เราให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตาในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ โทรเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง ค่ะ
กรุงเทพธุรกิจเปิดเวทีความยั่งยืนต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ กับงาน Sustainability Forum สองพันยี่สิบสี่ พบเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในปาฐกถาพิเศษ ครบ ยี่สิบแปด พันธสัญญาไทยขับเคลื่อนความยั่งยืน พร้อมแนวคิดความยั่งยืนจากวิทยากรทั้งไทยและต่างประเทศ พบกันวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ แกรนด์ฮอลล์ชั้น สอง ไบเทคบางนา สนับสนุนโดย
ปักหมุดจุดอร่อย จุดไหนอร่อย เราจะพาคุณไปปัก กับการเสาะหาวัตถุดิบสุดพิเศษ สร้างสรรค์เมนูสุดอร่อย และพาไปร้านเด็ดที่คุณไม่ควรพลาด กับต้นศตวรรษอุดม
สวัสดีครับ ผมต้นศตวรรษครับ ที่ไหนอร่อยเราจะพาคุณไปปัก อ่า
ในรายการปักหมุดจุดอร่อย ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง
โอกาสทองแห่งชีวิตในการร่วมสร้างบุญกุศล เสริมบารมีให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสุขสกาว ส่งท้ายปี หกหก ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสักการะเจ้าแม่กวนอิม ณ วิหารเจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไทย ณ สวนอุตสาหกรรมเกลือสหพัฒน์กบินทร์บุรี อันเป็นหอประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิม แกะสลักจากหยกขาวเมียนมา งดงามเจริญตาเจริญใจ โดยช่างมากฝีมือชาวจีน ณ กรุงปักกิ่ง วิหารเจ้าแม่กวนอิมอี่ทงเทียนไทย ก่อสร้างโดยมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา เชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างบุญบารมี เสริมชีวิตและครอบครัวให้เปี่ยมสุข ผ่านการบริจาคให้แก่มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสาธุประดิษฐ์ เลขที่บัญชี ศูนย์ หก แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่ เก้า แปด